สู้หน่อย เจ้าสาวยิ้มสู้หน่อยจ้ะค่อยๆทำไปช้าๆเนิบๆแต่ไม่ต้องหยุดนะคะ เอาเลยค่ะอ่าเดี๋ยวขอที่
เอาเอาที่รองออก
อ๋อ ขอเล่นช็อตตรงกลางทีนึงนะครับเดี๋ยว โอเคลงเลยค่ะ
ใส่ขนมใส่ขนม ขนมมาใส่เลยใส่ยก แล้วก็วาง
โอ้ ขอตรงกลางหนึ่งลูกนะสวยงามอ่าต่อเลย เพราะว่าแกะแกะยากอยู่นะ อ่าเดี๋ยวขอมุมกว้างทีนึงสวยงาม ต่อเลยค่ะต่อเลย ติดตกเอาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เก่งไปเตรียมไอ้นี่เลยเทียบเทียบ
สวยงามเสร็จแล้วนะ เอาเลยครับ
ได้โปรดรับรัก ที่จะสัญญาจะรักแก้วตา ที่มาลา เธอ คนสุดท้ายไม่ได้ร่วมมา คนดี
ขบวนขันหมากมงคล
ที่ลงรักเธอแล้วนะไม่ยอมใจ หัวใจพี่ดวงนี้จึงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ฉันจะคอยคอย รักที่ ใจ ที่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา
เสียงเบาเสียงนิดนึงได้ไหมคะ เครื่องเสียงจ๋า เบาเสียงได้นิดนึงได้ไหมคะ เครื่องเสียงค่ะขอบคุณค่ะ
ขันหมากเศรษฐีขบวนนี้จะไปไหนกันคะ
ครับก็ได้ข่าวว่าลูกสาวบ้านนี้เนาะสวยนะครับ วันนี้ก็จะพา คณะพี่น้องนะครับ มาเป็นสักขีพยานเพื่อการสู่ขอลูกสาวบ้านนี้ ทางบ้านนี้จะอนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
สวัสดีขบวนขันหมากทุกท่านนะคะ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีท่านมากันมากมาย สวัสดีค่ะ ค่ะเจ้าบ่าวนะคะผ่านการต้อนรับมาแล้วมาถึงประตูแรกนะคะประตูนี้ให้ผ่าน จับมือกันไว้อย่างเหนียวแน่นให้ผ่านได้เลยไหมคะ ให้ผ่านไปง่ายๆเลยเพราะว่าประตูนี้ใจดี ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ มาถึงประตูทองค่ะประตูทอง ค่ะประตูทองนะคะ เชิญค่ะ ประตูทองนี้เตรียมเตรียมอยู่หลายวันไหมคะคุณพี่หลายวันเลยนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
รวมนะหนึ่งบองหนึ่งบองนะสองนะ
เชิญค่ะ ประตูต่อมาค่ะ
สดสดเราจะเป็นน้ำบนสเมกีออกมาบนบอย
เอ๊ะสายกั้นประตูแถวนี้คุ้นๆนะคะ เชิญค่ะ
เบโดในบอกเคยคนมาสอนฉันต้นมาสมารส ยังไงบองใหญ่บ้านมุนในสมา
ประตูนี้เข้าได้เลยค่ะไม่มีที่กั้นนะคะเข้าได้เลยไหมคะ ขอซองก่อนนะคะออกเข้าได้เลยมายืนต้อนรับเนาะ ค่ะประตูนี้ไม่ให้ผ่านต้องให้เจ้าบ่าวเต้นสาวบางโพอ้าว เจ้าบ่าวเต้นสาวบางโพเลยจ้า ขอตัวช่วยขอตัวช่วย ขอตัวช่วยด้วยค่ะ เพื่อนๆมาช่วยหน่อยระหว่างรอตัวช่วยเต้นไปด้วยค่ะ ให้ให้คุณพ่อช่วยเต้นได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นคุณพ่อได้ไหม อ้าว
ช่างสู้พวกอกเสือ ไม่ได้เลยเอามาลงรักสาวบางบัว
ผ่านค่ะ ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะคะ
ลูกก็ตากลมมาผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางบัวนั้นก็สิ่งสิ่ง ยิ้มมีเสน่ห์แก่เธอว่าจะทำให้กลายสวยบายเรื่องเสีย
นี้นะคะ รักโบแค่ไหนคะ
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งต้องมาเปรียบเทียบสาวบางบัว รักที่สุดโลกครับ ช่างสู้พวกอกเสือ
ผ่านไหมคะผ่านนะคะ
ไม่น่าเลยลงมาลงรักสาวบางบัว
ค่ะ ถามเจ้าบ่าวว่ามีคำมั่นสัญญาต่อเจ้าสาวไหมคะว่าอะไรบ้างคะ
ไม่มีครับ ขอดูแลให้ดี ขอดูแลให้ดีที่สุดแล้วกันครับ ไม่ได้สัญญาอะไร
มาถึงประตูต่อมาค่ะ ประตูนี้ขอซองหนักๆเลยเนาะแม่เนาะจ้า ค่ะ
ลูกก็ตากลมมาผมยาวน้องตาโอ้โหสาวบางบัวนั้นก็สิ่งสิ่งอะ ยิ้มมีเสน่ห์แก่เธอมองเธอจะมีกระไรสบายเรื่องเสีย รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งต้องมาเปรียบเทียบสาวบางบัว ช่างสู้พวกอกเจ้า ไม่น่าเลยเอามาลงรักสาวบางบัวสาวบางบัวนั้นก็สิ่งสิ่ง ว่าสาวบางบัวนั้นก็สิ่งสิ่ง ว่าสาวบางบัวนั้นก็สิ่งสิ่ง ว่าสาวบางบัวนั้นก็
เดี๋ยวให้ขันหมากโทเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ จะได้ไปวางที่โต๊ะเนาะขันหมากโทขันหมากบริวารด้านหลังนะคะ เดินเลี่ยงมาด้านนี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตขยับทางให้ขันหมากด้วย ของเจ้าบ่าวนั้นสมบูรณ์งดงามนะคะ สาวสวยนะคะมีอะไรจะพิสูจน์ความรักหน่อยไหม
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดบ้านพี่อยู่ฝั่งกระไน โอ้สมัยชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีเอาเฮ้ยมามาสิข้ามของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกระโดนใกล้ผลพี่ก็ไฟฟันแล้วพี่จะไว้น้ำไปมองหัวใจทุกคืนทุกวันก็ให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเฮ้ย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 
เสียงดังฟังชัดนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เชิญค่ะ
ทนแล้วพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองเอาคลองข้ามคลองมามองด้วยความห่างไกลรักมันบางราพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระเน
มาถึงประตูต่อมา ค่ะ ขอบคุณนะคะ อีกหนึ่งประตูนะคะ
ไม่เอาน้องเม็ดเอาไว้น้ำมาหาพี่สักทีเอาให้มามาสิข้ามคลองมารักกัน
ค่ะเชิญเลยค่ะ
รักกัน จำจำจำเอาจำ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 เอาจำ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 จดูแลตลอดไป
พี่รักโบนัสแล้วก็สัญญา
จะมันจะมันจะมันจะมือ บ้านน้องอยู่ฝั่งกันนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวสบายจนกันมาน้องกันเลยเห็นกันทุกทีเอาเฮ้ยมามาสิกับบอกรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกันนอนใจของพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะไว้น้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักหายความใจด้วยความรักดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกันนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ทำไมเอาน้องเมตตาไว้น้ำมาพี่สักทีเอาเฮ้ยมามาสิครับผมรักกัน รัก
แข่งเว้ยเอาแฟนก็ต้องดับไฟ ตอนดับไฟดูอะไรมันก็ต้องไป ให้เราไปอีกนิดเย็นเราไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมือหน่อยก็ทนเราเล่นน้ำมันราคาแพงเว้ยเราแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรก็มือนิดสุดจิตสุดไปมือมือที่คอยกินลูกน้อยพวกนี้อย่าได้กินอะไรเลยพวกเราบ้านอะไรทำไงบางกอกนะไม่มีไฟฟ้าอยากไปฟันมันเลยเรามาดูตะเกียงไปต้องเสียงตามเธอโอ้โอ้เอ้ยน้ำมันละดังแพงน้ำมันราคาแพงเว้ยเราแพงก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจเดี๋ยวอยากแพงโอ้มามาโอ้มามาโอ้มาเอ้า